สวัสดีค่ะเอ่อกลับมาพบมาเจอกับแม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูผัดไทยสไตล์แม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะทุกคน เราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีอ่า กุ้งนะคะ กุ้งใส่สักสี่ห้าตัวเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ่าถั่วงอกเหลือจากอ่า ตำส้มวันรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็ไข่สองฟองค่ะไข่ไก่ แล้วก็จะใส่แครอทนิดนึงเพราะว่าแม่อ้อมไม่มีผักเนาะ มีกระเทียมสองสองกลีบเล็กๆ แล้วก็มีหอมแดงค่ะทุกคนหอมแดงต่างประเทศจะเป็นอย่างนี้ค่ะใหญ่ๆหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีอ่า อะไรเขาเรียกว่าน้ำตาลเออน้ำตาลปี๊บเนาะเออน้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสใส่นิดนึงเนาะเออเพราะมันแสบนะคะพี่น้อง แล้วก็เราก็จะใส่ซอสซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะซอสฝาเขียว จะมี ซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เด้อทุกคนเส้น อันนี้จะเป็นเส้นจันทร์นะคะ เส้นจันทร์เราจะแช่น้ำเรียบร้อยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ แม่อ้อมวันนี้จะทดสอบกระทะใหม่ด้วยนะคะทุกคน <laughs> สั่งกระทะมาพี่น้องสั่งกระทะไฟฟ้าตัวนี้มาจะมาลองเห็ดเมนูแรกด้วยนะคะผัดไทยสไตล์แม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะอืมโอ้พี่เราถึงนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคค่ะเทน้ำมันลงไปเลย อันนี้ละ เทน้ำมันลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจียวหอมก่อนเด้อทุกคนเด้อ อ่า ใส่เทหอมลงไปโลดหอมแดงเราจะมาทำน้ำจิ้มก่อนนะคะน้ำน้ำน้ำจิ้มอ่าไม่ใช่น้ำจิ้มสิน้ำซอสเขาเรียกว่าน้ำซอสเนาะทุกคนน้ำซอสของผัดไทยแม่อ้อมจะ ใช้วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงเท่าที่แม่อ้อมมีนะคะเนาะเพราะว่าแม่อ้อมอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสมันก็จะหาวัตถุดิบในการทำ ยากนิดนึงแล้วก็จะมีไม่ครบนะคะแต่ก็จะเอาตามสูตรของคุณแม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ อ้าว เราก็จะผัดหอมไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ให้แบบสุกๆเหลืองๆเลยนะคะทุกคนเอากระเทียมสูตรแม่อ้อมเนี่ยในการผัดไทยแม่อ้อมจะใส่กระเทียมไปด้วยนะคะสักเล็กหน่อยนะคะ โอ้ยถึงบอกภาษาไทยถึงภาษาอีสานหล่อนปริ่งออกมาพี่น้องเออแม่อ้อมก็สิขออนุญาตเว้าภาษาไทยแล้วก็ภาษาอีสานผสมกันไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะแม่อ้อมก็เจียวหอมได้ที่แล้วนะคะทุกคนอ่าลดไฟลงนิดนึงค่ะ แม่อ้อมจะไม่พักนะคะแม่อ้อมจะไม่พักอ่าหอมแดงแล้วก็กระเทียมที่ที่แม่อ้อมทำนะคะปกติอ่าหลายๆคนเขาก็จะพักไว้นะคะแต่แม่อ้อมอยู่ต่างประเทศค่ะทุกคนเราต้องเอาที่แบบว่าใช้ระยะเวลาในการทำให้มันน้อยที่สุดค่ะเพราะว่า ทุกนาทีมีค่าเนาะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวแม่อ้อมจะเอาน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ เราจะมา เพิ่มน้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ เอาลงไปเลย ใส่ ซอสฝาเขียวลงไปเลยนะคะตามความชอบเลยค่ะแม่อ้อมแบบว่าอ่าสูตรแม่อ้อมเนี่ยจะเป็นแบบว่า ใส่ลงไปเลยนะคะ จิบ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 ลงไปเลยค่ะพี่น้องเออ เอาเสียบจากของเลยนะคะพี่น้องอ่ะ ซีอิ๊วขาว ชีวิตคนเรานะคะเนาะสิคิดอีหยังมากมายพี่น้องเบิ่งแต่ซีอิ๊วขาวมันก็ยังเป็นสีดำพี่น้อง เมื่อกี้แม่อ้อมลืมมะขามนะคะทุกคนอันนี้เป็นมะขามเปียกเอามาจากประเทศไทยนะคะเนี่ย เราก็จะมาขยำขยำใส่น้ำนิดนึงค่ะทุกคน แต่แม่อ้อมมากแบบว่ามันเปรี้ยวๆเลยค่ะแม่อ้อมอารมณ์แบบนี้เลยพี่น้องเบิ่งเด้อจังสีเลยค่ะนี่สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะสไตล์แม่อ้อมดูถุงมือก็ใส่นะคะทุกคนเนี่ย <laughs> อันนี้น้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาเส้นที่แช่น้ำไว้ลงไปเลยค่ะ แม่อ้อมจะชอบน้ำซอสเยอะๆนะคะเพราะว่าเวลาเอามาเอาเส้นมาลงมันจะได้ ไม่ต้องได้เพิ่มน้ำอีกเพราะว่าเราเราปรุงรสชาติแบบพอดีอร่อยของ เราชอบแล้วนะคะ อันนี้ค่ะผัด เอาเส้นลงคลุกกับน้ำซอสได้ที่แล้วนะคะอันนี้ก็เริ่มจะสุกดีแล้วค่ะเราก็จะลด อันนี้ลงไปนิดนึงไม่นิดนึงนะคะเกือบจะปิด <laughs> ลดลงสักเหลือสามร้อยเนาะความร้อน เดี๋ยวเราจะมาเอาไข่ลงไปเลยนะคะใส่ตรงกลางเลยค่ะแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนฟอกแรก ลงไปเลยจ้า สองฟองนะคะสองฟองต่อหนึ่งเส้นหนึ่งถุงเอาไปเลยอันนี้ สไตล์ของคุณแม่อ้อมนะคะทำแซ่บๆทำอย่างนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แครอทลงไปนิดนึงเพื่อจะให้มีสีสันที่สวยงามนะคะทุกคน ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ แม่อ้อมจะใส่ต้นหอมกันนะคะ กุ้งใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้ Pad-Thai สูตรแม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะทุกคน ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ชิมข้าวกระทะนี่แหละพี่น้อง ชิมข้าวกระทะเลยค่ะพี่น้อง โอ๊ยลวกปาก <laughs> พอก่อนพี่น้องพอก่อน อืม ต่อไปเราก็จัดลงจานเลยนะคะมา จัดลงจานให้แบบตกแต่งสวยงามเลยค่ะทุกคน อือ อ่า จะแสบขนาดพี่น้องเสียงเหนียวหนึ่ง เอาอย่างนี้เลยค่ะทุกคนนี่ เส้นเหนียวหนึบเส้นบ่ขาดเส้นแบบย่างแบบสุดยอดเลยค่ะพี่น้องอืมอืม อืม นี่ แบบนี้เลยจ้า โรยด้วยถั่ว ถั่วขั่วด้วยค่ะพี่น้องไปเลยค่ะ นี่ เพิ่มไว้ข้างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ ผัดไทยสูตรคุณแม่อ้อมสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะอของคนที่แบบว่า อยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นใส่เวลาในการเฮ็ดแบบรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะทุกคน มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ